แป
เออเงี้
ดคือ
ยเงี้ย
เจ็ด
ไม่ทันละมาแล้วครับ
<laughs> อันยอง
<laughs> มาอยู่กับหน้าจอโง่ของเราอะนะฮะมาในรายการ อะไรวะ How to How to <laughs> เออเอามารวมกันเลย
เกลียด
<laughs> เป็นสอนอะไรต่างๆมากมายนะ
มันน่ารักอ่ะ
เอ้ยหูปลาเว้ย วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลง mod Minecraft กันนะ เป็นไม่ใช่ลง mod เดสอนเปิดเซิร์ฟเออเปิดเซิร์ฟ หรือจะไม่เปิดก็ได้แบบเหมือนสอน เปิดเซิร์ฟไปในตัว แต่ถ้าจะเล่นคนเดียวมันก็ทำได้เหมือนกันนะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า พูดให้มันชักช้ายืดยาดไปงั้น มาดูสิ่งที่เราต้องมีในการเปิดเซิร์ฟกันนะฮะ ก็คือ มี mod ไม่ใช่ดิ อย่างแรกต้องมีตัวเกมนะ อันนี้เป็น ตัวเกม Minecraft แล้วก็อย่างที่สองก็คือมี mod ที่คุณต้องการเลย เอาตามสะดวก หรืออยากได้ไหน อะไรยังไงแล้วแต่ ต่อไปก็คือเป็น อันนี้สองตัวนี้เป็นฟอนต์ อ่านเอาฟองต์ป่าวะ เออ ช่างหัวมันนะ มีสองอัน เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้
ไหนไหนแชร์ดิขอดูบ้างหรือกูจะแหลก
โอเค
กูก็ยังลงไม่เป็นเลยเนี่ย
ไม่อันนี้จะสอนเฉพาะคนที่แบบเป็นคนเปิดอะแต่ถ้าอยากให้สอนแบบแยกเลย แยกไปเลยว่าคนเปิดกับเป็นคนแบบเข้าเล่นอะไรเงี้ย เป็นคนที่ไม่ใช่คนเปิด มันจะลงเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะลงให้คลิปหนึ่งแล้วกันเผื่อใครไม่เข้าใจ อันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับคนที่จะเป็นคนเปิดนะ เป็นตัวเปิดเซิร์ฟ สองอันนี้ต้องไปหาจากในเน็ต เดี๋ยวให้เว็บนี้ไปนะ อันนี้เราจะลงเป็นเวอร์ชัน1.7.10 เข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็ เลื่อนลง อันนี้เราเป็นเอาอันแรกเลยอะเวอร์ชันแรก ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ก็โหลดอันนี้ installer แล้วก็อันนี้นะคะสองอัน เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าคนที่เปิดกับคนเป็นคนเล่นน่ะ มันต้องโหลดแตกต่างกันยังไงแล้วกัน โอเคมาอย่างแรกเราต้อง ทำอะไรวะ <laughs> ต้องลงอันนี้ เออ ลงอันนี้
ฮ่า
ใช้อะไรวะ เฮ้ย เขาใช้อะไรวะ กูลืมแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมาต่อ เปิดได้แล้ว เมื่อกี้มัน อะไรไม่รู้ ช่างหัวมันอะไร
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> อันนี้คืออันแรกนี่คือเป็นตัวเกม เป็นไม่ใช่ดิ เป็นตัวลงของตัวเกมนะ แล้วก็กด โอเคไปเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากมาย รอไปแป๊บนึง มาคุยถึงเรื่อง channel ของเราดีกว่านะฮะ ก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ที่ค้างอยู่ที่ยังไม่จบก็มี thank you 15,000 ซับนะ ก็อาจจะค่อยๆลง แต่ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่ได้ลงบ่อย เพราะว่ามัน ตัดต่อไปคลิป2ใช่ไหมกำลังจะเสร็จเลย แล้วทีนี้ไปล้างเครื่อง แล้วมันก็ ไม่ได้ แล้วมันเหมือนมันหายไง แล้วเข้าใจฟีลไหม มันหงุดหงิด ก็เลยยังไม่อยากตัดต่อใหม่อีกรอบ แล้วคือตัดต่อไปตั้งเยอะแล้วมันก็หาย ก็ช่างของมัน อันนี้คือพออันเมื่อกี้เสร็จแล้วก็มารัน Minecraft ของเรา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เปลี่ยน อันนี้เป็นฟอนต์นะฮะ เปลี่ยนเป็นฟอนต์ มันจะขึ้นแบบนี้กด play ลองรันเกมตัวเองดูก่อน รอแป๊บหนึ่ง ก็อาจจะเว้นช่วงแป๊บหนึ่งนะสำหรับโปรเจกต์ thank you 15,000 ตอนนี้ก็ 17,000 แล้วนะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ
เขาจะด่า
เฮ้เฮ้ รอมันรันแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือไอตัวเมื่อกี้ที่รัน ไออันไหนวะ โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย ปิดแป๊บนึงนะ ปิด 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 โอเค ไอ้เมื่อกี้ที่จะบอกคือไอ้ตัวนี้นี่ต้องรันทุกคนนะ ไอ้อันเมื่อกี้ อันแรกอะต้องรันทุกคนถึงจะเล่นได้ มันจะขึ้นไหมอะ มันไม่ขึ้นเนาะ เฮ้ย ขึ้นมาแล้วเว้ย รอแป๊บนึง ต้องรู้จักใจเย็น เฮ้ยอะไร รอมันแป๊บนึง อันนี้เป็นของตัว ID แท้นะครับ มันทำอะไร มันทำอะไร มีค้อนด้วยเว้ย เดี๋ยวต่อไปจะไปสอนลงแบบ สำหรับคนตัวเปิดเซิร์ฟ คนเป็นคนเปิดเซิร์ฟอะนะ อันนี้คือทุกคนจะต้องลงนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเปิดหรือเป็นคนเล่นอะไรอย่างนี้ อันนี้คือได้แล้ว ก็คือลง ได้ แล้วก็ออกเกมไปก่อนนะฮะ ต่อไปถึงขั้นเราไปลง mod ของเราดีกว่า ซึ่ง mod อันนี้เราลงหลาย mod อยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นหามาจากเว็บนี้นะฮะ ก็ตามสะดวกแล้วแต่ว่าจะเอามาจากไหน อะไรงี้ แต่อันนี้มันง่ายไง มันง่ายกว่า เราเริ่มจาก mod อะไรวะ mod คำอะไรของข้าอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมา แป๊บ <laughs> หาไม่เจอ นี่ไงอยู่นี่
ทำไมเพื่อนพูดมากอย่างนี้ล่ะ
ลอง เขาเรียกว่าสอนเว้ย you know
<laughs>
กด no เออ กด no อย่าไปกด yes นะ กด no ไป
กดยก
กด no เว้ย
เยสสิเพื่อนกดเย็ดได้ไง
ฮะ อะไรนะ
กูที่ตาโตแล้วแก
ไอเห็น no yes ที่เป็น ใช่ you know จะบ้าแล้วอ่ะ
โอ้
มึงจะทำให้กูบ้าเหรอ งั้นเดี๋ยวรอจนกว่ามันจะเสร็จแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันนานไป โอเค ตอนนี้ก็ install เสร็จแล้ว เย้ เราลองไปดูในของเราก็ได้นะฮะ อันนี้เป็น Windows 10 นะ อาจจะงงๆ เพราะเพิ่งลง อุ้ย กดผิด อาต้า ไปดูใน my.minecraft ของเราว่ามันมีหรือยัง นี่อันนี้คือมีแล้วนะ อันนี้คือ mod เดียวแต่มันมี2อัน ไม่รู้เป็น ติอะไร เอ้ยหุบปากเว้ย โอเค เราอาจจะลองเข้าไปเช็คก่อนก็ได้ แล้วแต่ นะฮะ ลองเข้าไปเช็คก่อนก็ได้ ไม่เสียหายอะไรหนักหนา คือเราอยากจะกลับมารีวิวเป็นโปรเจกต์ mod อีกรอบ อาจจะเป็นแบบโปรเจกต์ The Sim อะไรเงี้ย เข้าใจไหมฮะ ต้องเข้าใจ ลองเช็คก่อนก็ได้ว่า mod มันเล่นได้หรือเปล่า เข้าแพรบ เข้าแพรบ เดี๋ยวเราจะให้คุณอ้ำเป็นตัวทดลองในการ ทดลองว่าจะเข้าเซิร์ฟได้หรือเปล่า
ไอ้ห่า
โอเค รอแป๊บ แต่เมื่อก่อนมันไม่มีคอนอย่างเงี้ยนะ ตอนเราเป็นไอดีปลอม แต่ไม่รู้ทำไม ช่างหัวแม่มันไปนะฮะ รอแป๊บ อันนี้มันต้องใจเย็นๆ อย่าไปใจร้อน เดี๋ยวเครื่องพัง เหมือนเครื่องเรานะ เหมือนตอนนั้นที่รีวิว โปรเจกต์ mod ที่เป็นอะไรวะ ที่ EP 2 อันนั้นมันหายอ่ะ เพราะว่ามีปัญหา นี่คืออะไรวะ นี่อันนี้คือมาแล้ว อุ้ยอะไรเต็มเลย อุ้ยน่ารักฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวไฟฟ้ามะพร้าวแก้วมากเลยนะ อันนี้คือลงได้แล้ว ไม่มีแร่ใหม่ด้วยเหรอ เออ อันนี้เป็นแบบใหม่ มีแหวนเต็มเลย เย้ มี
อืมอืม
อันนี้คือเล่นได้ แต่อันนี้ยังไม่ถือว่าเปิดเซิร์ฟได้นะคะ เพราะมันคือเล่นคนเดียวอยู่ ต่อไปไปดูขั้นตอนการเปิดเซิร์ฟเลย ขั้นตอนก่อนหน้านี้เมื่อกี้คือ สำหรับคนที่ ไม่ได้เปิดเซิร์ฟนะฮะ แต่อันนี้มาดูเลยว่าคนเปิดเซิร์ฟต้องทำอะไรต่อ โอเคมา ก็เปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเวอร์นะฮะ แล้วก็เลือก ของเรา ที่เราจะไว้อยู่ไหนวะ อันนี้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ Minecraft mod 1.7.10 Open แล้วก็โอเคเลย อันนี้คือสำหรับคนที่เป็นคนเปิด เป็นหัว ประมาณว่าเป็นหัวเปิดนะฮะ ก็รอไปก่อน อาจจะนานนิดนึง นี่นูอะไรเงี้ยนะฮะ ก็รอมันไปอย่างที่เป็น <laughs> อ้าวแม่งไม่พูดเลยอ่ะ
จ๋าร้องเพลงอยู่
ขอบใจ งืมงืมถั่วงาถั่วงาอย่างงี้นะถั่วงาถั่วงาใช่ป่ะ
<laughs>
ถั่วงาป่ะ
เรารู้ว่า
น่าจะ ไม่ต้องสนใจอ่ะ
อุ้ยคือ
<laughs> มันบ้า
อุ้ยเขินอ่ะ
เขินอะไร <laughs> อาจจะเห็นว่ามันเป็นคนที่กรีดไปแต่ก็เป็นเอกลักษณ์ที่ดี
เออดูสิ อุ้ยน่า
ดีป่ะวะ
อะไรวะ
ก็ดีป้าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ทำไม ทำไมที่
ก็มีอยู่คลิปหนึ่งที่ลง เอ้ย ลงป่ะวะ ยังไม่ได้ลง เออช่างมันเถอะ เรารอนี้ดีกว่า
อืม
นี่คือเสร็จแล้ว เราก็มาที่ตัวนี้ Minecraft Server .17.10 คลิกเข้าไปเลยนะ แต่อันนี้ตรงนี้มันจะหยุดเพราะว่ามันมีไอ้นี่ งั้นเราเปิดนี้ก่อนก็ได้ รันตัวนี้ก่อน ตัวนี้มันจะทำให้มีมอดเข้ามาแบบนี้ แล้วมันก็จะปิดไป แล้วก็มาตรงนี้ ตั้งแต่เวอร์ชั่นหลังๆ มันก็จะมีอันนี้ขึ้น ก็ต้องมาเปลี่ยน ตอนแรกแม่งโคตรงงเลย แล้วมันทำไม่ได้ ก็เลยลองไปหาในเน็ต ก็เลยมีคนมาบอก ก็เลยทำได้ ก็เปลี่ยนเป็น true เป็นจาก false เป็น true แล้วก็กดเซฟไป แล้วก็
โอ้ยน่ารัก
อันนี้ไหม เฮ้ย อันนี้มันไม่มีอ่ะ เราไปหามาเองก็ได้นะ ไม่รู้ทำไมว่ามันไม่มี เดี๋ยวลองไปหาก่อน เรา copy มาก็ได้มั้ง น่าจะได้เหมือนกัน ละมั้งฮะ ใช่ไหม มันได้เหมือนกันไหม ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย มันก็น่าจะเหมือนกันแหละ เนาะ ก็ copy ตรงนี้มาเลย เออ copy มาเลย ปิดนี้ไป ปิดนี้ไป วาง
ชอบ
แล้วก็ลอง เกมโหมด0ตึ๊ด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  เปลี่ยนเป็น ชื่อโลกชื่ออะไร Happy ไอยชื่อ HFGR แล้วกัน HFGR mod โอเค แล้วก็ เซฟเลยนะ เซฟเลย ปิดไปเลย แล้วก็ลองรันดู รันดู รันได้ไหม อันนี้คือได้ เอ๊ะ ใช่ป่าวะ เออ มันกำลังรันอยู่ 100 ถึง 100% นะฮะ ไปไปไปอัดคลิปอาจจะลงภายใน วันนี้หรือพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่26มั้ง
ก็ไม่รู้สินะ
ประมาณนี้
ตีตี
อันนี้คือเปิดเซิร์ฟได้แล้วแต่ในเซิร์ฟเรายังไม่มี
ตี
mod ใช่ไหม เราก็ต้องปิดไปก่อน แล้วก็ไปที่ mod ไปที่ mod นี่นะเราก็ไป ไหนวะ ไปอาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยก็ต้องขอโทษ มีไหมอ้ำได้ยินเสียงอะไรวะเหมือน
ไม่
คนพูดภาษาอังกฤษอะได้ยินปะ
ไม่
ไม่ได้เหรอก็ดีละ
ไม่
พอดีที่บ้านดูหนังอาจจะ เรามาที่ mod นี้ แล้วเราก็ copy นี้ไปใส่เลย ไปใส่ใน mod ของตัวเซิร์ฟนะฮะ แต่ว่าสำหรับคนที่ ไม่ได้เป็นหัวเปิดเซิร์ฟก็น่าจะไม่ต้องทำอันนี้น่าจะใช่ ปิดไปแล้วลอง run เซิร์ฟอีกรอบหนึ่งดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่า อ่ะ run การเปิดเซิร์ฟ mod นี่มันอาจจะช้านิดนึงก็ต้องรอบ้างนะ
โอ้ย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 
ใจเย็นลูก
โหค่ะ
อ่ะได้แล้วนี่หวะอ่ะลองเข้าเกมดูนะฮะ
อีดอก
ใครเป็นอะไร
ทำไม
ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามด้านล่างได้นะฮะ
เออ บอกมึงไง
โอเค เล่นเกมมันต้องรอบ้างคอมเราก็ไม่ได้ดีนะฮะ
เออทำไม
ต้องรู้จักรอ
ทำไมล่ะหอมแล้วทำไม
แต่ความจริงในมอดเราจะลงเยอะกว่านี้แต่อันนี้เป็นตัวอย่างนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะนานไป โอเค
เออ
ก็สำหรับใครที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ แนะนำอะไรเราได้นะเพราะเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
ไปเล่นตรงนู้นไป
แล้วก็ แบบงูปลาปลาดูของคนอื่นมาบ้าง
เออ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเครดิตจากพี่คนหนึ่ง
เล่นเกมอยู่
เขา ก็สอนวิธีเปิดเราก็มาสอนอีกรอบหนึ่งเผื่อคนไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแชร์กันไป
แม่ ติดไม่ได้ไง ติดเหมือนกันนั่นแหละ
โอเคเราลอง
อืม
เข้าเซิร์ฟเราดู โอ้ย อันนี้ก็เซิร์ฟเราลองเข้าดู
วันจันทร์ ทำไมจะไปด้วยเหรอ
เรา เข้ามาได้แล้วเย้ แบบนี้ก็น่าจะมี mod นะฮะ
ฮัลโหลมาแล้ว
ไม่น่าจะผิดพลาดอะไรเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปสอนให้คุณอ้ำลงก่อนแล้วเดี๋ยวลอง test ดูว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่าจริงเหรอ
เราลงเป็นแล้วนะ ไม่เป็น
ไอเวนงั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง เฮ้
เฮ้ยมันตั้งชื่อได้เหรอ
โอเคกลับกันมาต่อ
มันตั้งชื่อได้เหรอ
ตั้งได้สิครับ มึง มึง โอเค
<laughs>
เมื่อกี้เราก็ไปสอนคุณอ้ำลงมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะมาลอง อันนี้เปิดเซิร์ฟ เพิ่งเปิดเมื่อกี้ ลองเข้าดู อ้ำลองเข้า ดึงดึง
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
ขอให้เข้าได้ เข้าได้ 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 เข้า ไหนอะ
เฮ้ยเราตั้งชื่อก่อน
รอคุณอ้ำนะฮะ game mode ได้ไหม เกมได้แหละ game mode
อุ๊ย
1 เพื่อเป็นการเช็คเอ้า
เฮ้ยเห็นหน้าแฟนแล้ว
ยังไม่ได้ OP เดี๋ยวเราให้ OP ตัวเองก่อน <laughs> ให้ OP ตัวเอง รู้สึกอนาถ
ใจมาแล้วมาแล้วเย่เย่เย่ให้เขาไปเข้าเซิร์ฟเอ้ยให้เขาไปเข้าไอ้นี่เฟืองใช่ไหม
ใช่
ต้องเอาไอ้นี่ลงให้เห็นหน้า
U
แฟนอ๋อ
E N G โอเค ให้ OP ตัวเองละ ก็ game mode 1อันนี้คือมี mod นะคะ ก็คือลงได้แล้ว วิเหลือความหวังอยู่ที่คุณอ้ำว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่า
นี่ไงเข้าได้เข้าได้เย่เย่เย่
เนี่ยคุณอ้ำมาแล้ว แล้วลอง TP
อ้าว ทำไมมันไม่มีให้เลือก gender วะ
ช่างหัวแม่มันเป็นไรเลย
หรือกูเลือกครั้งแรกไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา OP มา
นี่คือคุณอ้ำมาแล้วนะคะ ฮี่ ก็คือเข้าได้แล้ว
แฮปปี้มา
เย้ อ้าว เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น
เว้ย
มันอาจจะแหลกหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้อัพโหลดวิดีโออยู่ จะได้ดูกัน เงี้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 เฮ้ย แต่อันนี้วิดีโอนี้ต้องลงก่อนวิดีโอนั้นดิ เพราะวิดีโอนั้นมันลงก่อนวิดีโอนี้
ไอ้
<laughs> อันนี้ก็คือขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับการสอน
จบกันเลยเหรอ
ไม่ใช่แล้ว ไปเรื่องนั้นทุกทีเลยมึง
<laughs>
ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสอนสำหรับคนเปิดเซิร์ฟ เป็นหัวเปิดเซิร์ฟนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าแบบอยากให้ลงให้สอนแบบคนเพื่อนเข้าอ่ะ แบบไม่ใช่หัว แบบไม่ได้เป็นตัวเปิดก็ ให้คอมเมนต์มาฮะ เดี๋ยวจะลงให้ เพราะว่าอาจจะไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ย งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
แอนยัง
<laughs> อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะ ถ้าคุณชอบ ถ้าไม่ชอบก็ปาขี้ใส่เขาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ก็คอมเมนต์อะไรมาได้ อยากให้เราทำอะไร ที่สร้างสรรค์นิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ย
ได้นะคะ
งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอลาไปก่อนจริงๆแล้ว จริงๆนะเว้ยอ้ำจริงๆเว้ย
งานเนี้ย
จริงๆนะอ้ำ จริงปะจริงเด สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
เหตุสด ไม่จริง
บ๊ายบาย
ได้
โยโยโย ไม่พูดแล้วเหรอ